ในอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี ได้มีพ่อค้าคนหนึ่ง บรรทุกสินค้ามาขายยังเมืองต่างๆเป็นประจำ มาณถึงคราวนี้ พ่อค้าและบริวารได้นำสินค้าบรรทุกมาในเกวียนห้าร้อยเล่ม เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลทราย เป็นระยะทางถึงหกสิบโยชน์ เนื่องจากผืนทรายนั้นมีความร้อนระอุมาก จึงต้องหยุดพักผ่อน ในเวลาช่วงพักผ่อนในตอนกลางวัน ต่อมาก็รับประทานอาหารเย็นแล้วจึงจะออกเดินทางต่อไปได้ เมื่อพ่อค้าและบริวารเดินทางรอนรอนแรมมาใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งโยชน์ ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางอีกเพียงแค่คืนเดียว ก็จะสามารถข้ามพ้นเขตทะเลทรายได้ พ่อค้าและบริวารทั้งหลายต่างชะล่าใจ เมื่อเขารับประทานอาหารเสร็จ อาหารเย็นเสร็จก็ได้ใช้น้ำและฟืนไปจนหมด ครั้นเมื่อถึงเวลากลางคืน ถึงเวลาที่จะต้องออกเดินทาง ต้นหนซึ่งนั่งดูทิศทางจากดวงดาวบนท้องฟ้า เกิดเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย กองเกวียนจึงเกิดหลงทางขึ้น ในเช้าวันรุ่งขึ้น ต้นหนจึงได้รู้ว่ากองเกวียนได้เดินวนกลับมาอยู่ที่เดิม บริวารทั้งหลายเมื่อรู้เป็นเช่นนั้น ก็พากันกล่าวโทษต้นหนว่าเป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหาบรรดาบริวารต่างๆ ต่างรู้สึกอ่อนล้าและหิวโหย เนื่องจากไม่ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วก็ฟืนที่จะใช้หุงหาอาหาร จึงพากันท้อแท้หมดอาลัยตายอยากไปตามๆกัน หิวน้ำ ข้าหิวน้ำเหลือเกิน เพราะเจ้าต้นหนคนเดียวทำให้พวกเราต้องเป็นเช่นนี้ อย่าโทษกล่าวกันเลย พวกเรามาหาทางแก้ไขกันดีกว่า นายท่าน ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ข้าไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรแล้ว ข้าก็เหมือนกันขอรับ ทุกคนต่างสิ้นหวังกันหมด หากเราละความพยายามเสียอีกโคลน หมู่คณะก็คงจะต้องตายกันหมดเป็นแน่แท้ มันต้องมีทางออกอย่างแน่นอน นั่นไงหญ้าแพรกขึ้นอยู่ แสดงว่าใต้พื้นดินแห่งนี้ต้องมีแหล่งน้ำอย่างแน่นอน ดังนั้นพ่อค้าจึงให้บริวารทั้งหลายช่วยกันขุดพื้นดินที่อยู่ในกอหญ้านั้นเพื่อค้นหาแหล่งน้ำ ซึ่งทุกคนต่างก็มีกำลังใจจึงร่วมมือกันขุดอย่างขยันขันแข็ง เอ้า มาช่วยกันเร็ว มาช่วยกันเร็วพวกเรา มาช่วยกันเร็วๆ เจ้าเหนื่อยแล้วให้ข้าขุดต่อดีกว่า ขอบใจนะเพื่อน ทุกคนต่างช่วยกันขุดลึกลงไปถึงหกสิบศอก ก็ยังไม่พบน้ำ เอ๊ะ เสียงอะไร ให้ตายเถอะ ขุดมาขนาดนี้ ข้าก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรนอกจากก้อนหิน เฮ้ย จบสิ้นกันเสียที